นะโมโพธิสัตว์อาคันติมายะอิติภะคะวานะโมโพธิสัตว์อาคันติมายะอิติภะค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 วา นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภะคะวานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภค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 วา นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควาะคะวานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภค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 วา นะโมโพธิสัตว์อาคันติมายะอิติภะคะวานะโมโพธิสัตว์อาคันติมายะอิติภะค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 วา นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควาะคะวานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภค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 วา นะโมโพธิสัตโตอาค um. ั Blue นติมายะอิติภควาะคะวานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภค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 วา นะโมโพธิสัตว์อาคันติมายะอิติภะคะวานะโมโพธิสัตว์อาคันติมายะอิติภะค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 วา นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควาะคะวานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภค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 วา นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควาะคะวานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภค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 วา นะโมโพธิสัตว์อาคันติมายะอิติภะคะวานะโมโพธิสัตว์อาคันติมายะอิติภะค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 วา นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควาะคะวานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภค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 วา นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควาะคะวานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภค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 วา นะโมโพธิสัตว์อาคันติมายะอิติภะคะวานะโมโพธิสัตว์อาคันติมายะอิติภะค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 วา นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภะคะวานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภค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 วา นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควาะคะวานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภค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 วา นะโมโพธิสัตว์อาคันติมายะอิติภะคะวานะโมโพธิสัตว์อาคันติมายะอิติภะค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 วา นะโมโพธ the ิสัตโตอาคันติมายะอิติภควาะคะวานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภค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 วา นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา